นิดนึงครับ
สวัสดีครับ
แป๊บเดียว
สวัสดีพี่น้องชาว YouTube และก็ทางพี่น้องชาวเฟซเพจ Facebook นะครับ อยู่กับผมมงคลซาวด์ Studio นะครับผม วันนี้ก็มาที่สำนักงานโนเนมครับ <laughs> พอดีทีมงานกำลัง ประกอบตู้ลำโพงนะครับ ขึ้นตู้ลำโพงใหม่ตอนนี้นะครับ ก็เลยว่างๆครับ อยากจะฟังเสียงครับ เอามามาให้ทีมงานต่อให้ฟังนะครับ เพื่อให้พี่น้องได้ฟังน้ำเสียงครับ ตัวนี้ตัวแรกก็จะเป็นเขาเรียกว่าผีเสื้อนะครับผีเสื้อหน้าเปิดนะครับ ก็เหมือนที่ของผมใช้อยู่นะครับ ใช่ไหมอาจารย์ต้อม อันนี้ตัวเดียวกันกับของผมไหมครับ
ตัวเดียวตัวเดียวกัน
แต่แล้วขนาดก็เท่ากันไหมหรือว่าตัวนี้เป็น
ไม่เท่า
V อะไรครับนี่
ไม่เท่าครับ
ไม่เท่าใช่ไหมอ๋อตัวนี้น่าจะเป็น V V สาม บ่
ใช่
V สาม ครับ V สาม ตัวนี้นะครับ
อ๋อ
แล้วก็สองใบนะครับ แล้วก็อันนี้ดอกอะไรนะอาจารย์ระห่ำระห่ำพันพัน
พันหกร้อยวัตต์
พันพันหกร้อยวัตต์
อัลฟา
ตัวนั้นเหมือนกันไหมครับ ตัวตัวกลางนี่ตัวนี้เป็นเทอร์โบเนาะครับฝั่งนู้นก็เทอร์โบนะครับ
ใช่เหมือนกัน
แล้วก็เดี๋ยวมาฟังน้ำเสียงกันครับ ไม่พูดเยอะหรอก <laughs>
แบบนี้ยังไม่ได้เลย
แต่ตัวนี้เป็นอ๋อตัวนี้ไม่ใช่คางหมูด้วยเนาะ
ไม่ครับ
ไม่ครับ ตัวนี้เป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมอ่ะเดี๋ยวเอาเอาเอาอันไหนก่อนอันนี้บอลวะ
แป๊บหนึ่งไวไฟยังเชื่อมต่อไม่ได้เลย
แป๊บหนึ่งไวไฟหลุด
ไวไฟหลุดบ่
ไฟหลุด
อู้ไม่จ่ายค่าเน็ตนี่แหละ
นั่นแหละไม่ได้ค่าเน็ตมาแล้วมาแล้วแต่ว่ามันเดินได้ไม่เป็นไรอันนี้คือของเธอแล้วไม่เป็นไร
อ่ะเดี๋ยวมาให้ฟังน้ำเสียงกันครับจันจรลิปซิ่งใช่ไหมสวัสดีครับจันจร
สวัสดีครับผม
ทักทายจันต้อมเลยครับสวัสดีครับทีเคแบนนะครับ <laughs> ว้านี่ตัวไหนนี่นี่นะว้าปลาลินับว้าดังดีเถอะวะเนี่ยผีเสื้อสองใบนะครับเนี่ยลูกกระนุยโอ้ดังดีมากเลยครับอันนี้เอาแบบนิ่มๆนะครับนิ่มๆครับโอ้ ดิเจียอะไร อู้ดังดีแท้ หรือจะนับ อ่ะอันนี้อันไหนนี่เมื่อกี้อันไหน
อันนี้ตัวนี้ครับต่อไปก็เป็นตัวนี้
อันนี้ ต่อไปตัวนี้ครับตัวนี้เป็นเทอร์โบครับ แล้วแต่ใครชอบครับพี่น้องนะครับ ตัวนี้จะออกแบบสไตล์แบบจุกๆหน่อยนะครับ
อ่าลองสับกันดู
โอ้เอาสับกันดู อันนี้ผีเสื้อป่ะ อันนี้ผีเสื้อครับสองใบนะครับ โอ้โห ไปบาดีเดี๋ยว
เอาไว้
แทน อ่ะเดี๋ยวจะจะสลับมาเทอร์โบคืนครับ
ไปเท่ากันไหม
โอ้ แต่มันก็คนละแนวเนาะ ว้า โอ้จานจรยิ้มเลย อ่ะอันนี้ผีเสื้อนะครับเดี๋ยวสลับไปเทอร์โบคืน ตอนนี้เทอร์โบอยู่นะครับ แล้วสลับไปผีเสื้อคืนนะครับ นี่ก็ ไปเทอร์โบนะครับฝั่งนี้นะครับ อ่าโอเคครับประมาณนี้แหละพี่น้องเอ๋อเออเดี๋ยวมีเพลงเบียดสายไหม
เบียดสาย
แบบมีเบียดสายด้วยตรึมก็ได้ครับอืม
ซึมหนาวอ่ะเบียดสายเดี๋ยวก่อน
ฮะ
หาก่อน ต้องใช้บ้าน
ไทยบ้านแล้วของ
กินโกนเกือบได้
ช่องอืมกึดโกนกึดประไดก็ได้ครับ หรือช่องอลไกก็ได้ครับ <laughs> โฆษณาดิ
จาน โคโคโม จาน
เอานิ่มๆพอก็ได้ครับ อันนี้ไหนนี่ ผีเสื้อป่ะ อันนี้ผีเสื้อครับ
สี นมกึดดอนแต่โกนคลุนเองเบลมันเมียนคเนียลิงเดกับเพลงเนาแต่หนึ่งเอา หลุนแม่อากระหออดอังกอดสระ
นี่เป็นเทอร์โบนะครับ
โกนเอาหนึ่งเอาก็ไม่อะไรแม่เลยเมียการเธอแม่เนื้อเธอการสัน มันเตือน บานลอบเต้าลายก็ไม่ เลลาก็ไม่มือเปล่าแม่เล
อันนี้ก็จะย้ายมานี่ครับ
ย โกนเอ้ยมันอยู่ปานนา บ่แม่เมียนประหนึ่งลบตัวรัวโกนงา มันอยู่ปานนาแม่หนึ่งลบโมสรก แสร
โอเคครับอาจารย์ ประมาณนี้ครับผมขอบคุณมากครับที่เปิดให้ฟังนะครับอาจารย์บุญแทนกันตรึมร็อกนะครับ
พี่ใหญ่พี่ใหญ่ สีสี
แล้วก็ทักทายอาจารย์มิตรครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
เลยเลยแต่มาสนามเมื่อกี้เลย
สวัสดีครับ
ผมเพิ่งมาเมื่อกี้
อาจารย์จุงกะโอ้ตรุชงายเลย ป่าเวทครับป่าเวทกันตรึมร็อกโอ้ยไม่ใช่สิต้องหมอลำร็อก
จากภูเก็ตนั่นน่ะ
อะไรนะเพลงกี้สุดเลย
เจาะ
เจาะถูกเจาะวะ <laughs> โอ้เบาซุยซุยเบาซุยซุยครับ ป่าเวทนะครับ วันนี้ป่ามิตรก็มาให้กำลังใจด้วยครับ <laughs> จะเชียร์ตู้ไหนดีใช่ไหม
วันนี้ไม่รู้จะเชียร์ตู้ไหนเนี่ย
ความมิน่าตรงกลางตู้ความ
<laughs> โอ้ป่ามิตรมีแผนใหญ่เด้นี่ <laughs> อันนี้ของใครนี่จานจรบ่
ครับผม
จานจรกี่ใบครับ
นี่อะไร
วู้ ดีจะนับ
จอนี่คิดคิดการใหญ่นะเนี่ย
ขนาดคนก็สิบสองใบอะ
อื
เอาเอาเอาแล้วควันขึ้นแล้วนะ
ม <laughs> อ่าอยู่กับทีมงาน ที ที เค นะครับ ไหนรับรับทำตู้ไหมครับ รับทำไหมครับ รับประกอบไหมครับ
เรื่อยๆครับเรื่อยๆเพราะว่าเร่งไม่ได้ครับ
ติดต่อได้ทางไหนบ้าง ติดต่อทางไหน
เรื่อยๆครับ
อ๋อ ติดเร่งไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่าช่างก็มัวแต่เมา
เร่งไม่ได้ครับ ถ้ารอได้ก็รอรอไม่ได้ก็ไปก่อน
สั่งปีนี้เอาปีหน้า
<laughs> สั่งปีนี้เอาปีหน้า ทีมงาน ที เค ที ที เค
ครับผม
ติดต่อได้ทางไหนบ้างครับ ถ้าใครสนใจที่
อ่า เฟซบุ๊กครับเฟซบุ๊กก็ต้อมสุทธิพงศ์ครับ
Facebook ต้อมสุทธิพงศ์ภาษาอังกฤษเลยเนาะ
ภาษาอังกฤษใช่ ครับ สุดท้ายกระดาษเพราะก็จำนวน
ต้อมสุทธิพงศ์นะครับ
แล้วก็เบอร์โทรก็
อืมนู่นตะมือกระดาษเพราะนู่นโครงการใหญ่
ศูนย์ห้า สามหกแปดหกเจ็ดหกหนึ่งครับ
นะครับ เบอร์โทรนะครับ
ช่างบ้านนอกครับไม่มีใครรู้จักแล้วครับ
ช่างบ้านนอก ยี
นอกบ้าน
นอกบ้าน <laughs> อันนี้ว่ามีออเดอร์ใหญ่ครับนู่น เห็นไหมนู่น กระดานอัดกองอยู่นู่นครับกี่ใบครับนี่
ขนาดครึ่งแสนครับ
นั่นกี่ใบครับ
อ่า
รู้มาทะลุจิงฟูมป่ะ
เท่าไหร่เนาะสิบหกหน้าสิบหกหลังสิบสองก็บวกไปก็เท่าไหร่ครับ
โอ้ หน้าสิบหกหลังสิบสอง สิบหกบวกสิบสองเป็นเท่าไหร่
ต้นละไม้
สามสิบกรัม
ไม้ครึ่ง
สามสิบห้า ฮะ
ต้นละไม้ครึ่ง
สามสิบกระดอกไม่ใช่เหรอ
โอ้สามสิบกว่าดอกเนาะสามสิบกว่าใบสามสิบกว่าดอก
แสดงว่าช่างนี้เขาไม่ธรรมดานะ
ไม่ธรรมดาครับ ขนาดช่างไม่มีคนรู้จักนะนี่ งานแบบโอ้โหทำไม่ทันครับ
ทำไมเอาทำไมกองเอามาขายต่อ
<laughs> ทำไม่ทันเลยครับ เพราะว่าช่างมัวแต่เมา
อันนี้รอเสร็จก่อนแล้วค่อยเปิด
<laughs>
ปาจรหรือเปล่า
อืม
เลย
อ่ะประมาณนี้ครับพี่น้อง ใครสนใจก็ติดต่อตามเบอร์โทรตาม Facebook อ่าที่จันต้มไว้ให้นะครับผม นี่ครับ งานเนียบๆเลยครับพี่น้องนะ ตัวนี้ก็แล้วแต่คนชอบครับ สไตล์ก็สไตล์ใครสไตล์มันครับนะครับ หน้าเปิดก็เขาจะมีสไตล์ของเขาครับ สไตล์หน้าเปิดนะครับ อ่าเทอร์โบเขาก็จะเป็นสไตล์ของเทอร์โบนะครับ แล้วแต่คนชอบครับผม อันนี้ก็อ่าไม่ไม่มีอันไหนดีกว่าอันไหนครับ ทุกอย่างก็ต้องมีข้อดีข้อเสียแล้วก็ความชอบของเราด้วยครับผม ก็สนใจตัวไหนก็ ตัดสินใจครับ หรือว่าอยากจะฟังก็ติดต่อทางอาอาจารย์ได้นะครับผม คลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้ละกันครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ